สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องเบิงควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะผมพาพี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมมาอยู่ที่โชคสมคิดฟาร์มนะครับ นะครับคอกควายงามนะครับผมบ้านหนองปาดฟาดนะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย นะครับผมวันนี้นะครับผมพี่เพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่สองสามตัวนะครับผมเป็นแม่สาวนะครับที่ว่าไก่พร้อมผสมแล้วก็ควายหนุ่มนะครับที่ว่าอนาคตพ่อพันธุ์ความฝูงนะครับแล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งควายแม่บอกของเพิ่นนะครับลูกที่ว่าสูงร้อยห้าสิบสามนะครับแล้วก็ลูกของเงินอุทัยนะครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งควายงามกันนะครับที่เขาไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาเบิ่งควายงามทางอำเภอวังสะพุงนะครับผม
ครับ
อ่าของพี่นะครับนี่
พี่อุครับ
พี่อุนะครับเนาะโชคสมคิดฟาร์มนะครับเนาะ
ครับ
นะครับผมบรรยากาศวิวสวยงามนะครับมื่อนี้เบื้องหลังเป็นภูเขาฟูจิเมืองไทยนะครับผมที่อยู่ด้านหลังนะครับมื่อนี้มีอ่าแม่สาวสองตัวนะครับพี่เนาะ
ครับ
สิมาเปิดนะครับแล้วก็ควายหนุ่มตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ้งแม่พันธุ์ใหญ่ๆเนาะ
ครับ
เอาตัวแรกก่อนมีซื้อป่ะครับนี่
น้องใบมอนครับ
น้องใบม่อนน้องใบม่อนนี่อายุหลายปานใดครับผม
อายุสองปีห้าเดือน
สองปีห้าเดือนนะครับผมอ่าเพิ่นเป็นเชื้อสายมากเลยครับนี่
ก็เป็นทั้งหลานของซูโม่ครับ
เป็นหลานซูมูกับสายเจ้าเนื้อนะครับเนาะ
ครับ
เป็นเชื้อสายซูมูกับเป็นทางเพชรอุดรมา
ครับ
กับสายเจ้าเนื้อนะครับผมความสูงหลายไม่ได้ครับนี่
ความสูงร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบนะครับผมจากน้อยกะพอผสมได้นะครับเนาะ
ความผสมครับ
พอผสมได้นะผมเอามาเบิ้งนะครับ อันนี้ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับบรรยากาศกินยานี่ไม่ต้องห่วงแล้วพี่เนาะยา
ครับ
กินยานี่เก่ง
กินยาเก่ง
เรื่องกินยาเอามาเบิ้งอัตลักษณ์กันก่อน นะครับผมเบิ้งหน้าเขาอัตลักษณ์กันนะครับ บ่มีตำหนิอย่างเนาะพี่เนาะควาย
นี่ตำนี้ครับ
นะครับเบิ้งอ่องคออกเผานี่ใหญ่
ตอนนี้
นะครับตีนใหญ่
ครับ
ถุงเท้าขาวคาดกำไรมีนะครับผมเบิ้งอ่างกันพี่น้อง เต็มนะครับนี่เนื้อหนังเต็มข้อนี่ใหญ่ นะครับหัวโหนกสวยนะครับผมเป็นงอนลงมานะครับหลังใหญ่นะครับฝนตกน้ำหงขึ้นมา <laughs> เนี่ยผมหลังใหญ่เอาเบิ้งท้ายนะครับผมสวยงามนะครับสำหรับอ่าน้องใบม่อนนะครับที่ว่า ใกล้พร้อมจะผสมแล้วนะครับผมไม่เบิ้งเอานะครับกกหางโคนหางใหญ่ นะครับผมนมนี่ครับเนื้อหนังสีชมพูสวยงาม
สีเต่า
นมสีเต้านะครับผมเบิ้งขวัญนี่ครับ ทกตรงนี้นะครับผมสวยงามเลยนะครับผมเชื่องเนาะพี่เนาะ
เครื่องครับ
นี่ครับผมกินจริงเลี้ยงง่ายผู้ใดที่ว่าบ่อ่านี่ครับจะได้ควายแม่สาวนะครับ ไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับ เลือกพอใหญ่ๆไซนี่ก็ที่สามารถพัฒนาได้ครับพอเบิ้งเอานะครับเป็นสวยๆเลย แม่ใบม่อนนี่สูงร้อยสามสิบนี่สิเปิดราคาอะไรครับนี่
เปิดราคาหกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพันกะต่อรองราคาไหนนะพี่เนาะ
ครับ ต่อรองราคากันได้
ต่อรองราคาในอีกสลับราคานี่นะผมเอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะผม
ศูนย์แปดสี่
ครับ
สองหกห้า
ครับ
หนึ่งหกแปดเจ็ด
ของพี่อุนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าโชคสมคิดฟาร์มนะครับผมบ้าน
ครับ หนองปัดฟาน
ครับผมตำบล
ตำบลหนองยะป้อง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย นะครับผมวันนี้พาพี่น้องมาเบิงควายงามทางเลยนะครับผมเปิดตัวแรกไว้นะครับ แม่สาวสองปีห้าเดือนสูงร้อยสามสิบ
พร้อมผสม
นะครับผมพร้อมผสมแล้วนะครับผมใกล้จะผมผสมแล้วแหละครับนี่
ครับ
ก็สามารถผสมได้แล้วนะเพราะว่าเบิ้งเนื้อหนังสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ
ครับ
กะสีเลือกพ่อใหญ่ใส่ขึ้นรอบนี้ก็ไปเลือกพ่อเอา
ครับ
นะครับผมหกหมื่นห้าพันกะต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้
ครับ
นะครับผมเอาเดี๋ยวจะเบิ้งอีกตัวต่อไปกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งตัวที่สองกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่สาวกันนะครับเนาะ
ครับแม่สาวคือกัน
มีซื้อป่ะครับนี่
น้องใบเฟิร์นครับ
ใบเฟิร์นนะครับ ตัวแรกใบมอนนะครับเนาะอันนี้น้องใบเฟิร์น นะครับผมไอ สูงหลายไหมครับนี่
สูงร้อยสามสิบครับบวกลบ
ร้อยสามสิบซ้ำๆกันนะครับเนาะ
ครับ
อ่าเพราะว่าเบิ้งความสูงแล้วซ้ำๆกัน นะครับผมอายุหลายไหมครับนี่
อายุสองปีสี่เดือนครับ
สองปีสี่เดือนกะไล่เลี่ยกันอายุไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกัน ครับ
อันนี้เพิ่นเป็นมาจากสายใดครับนี่
กะควายงามทั้งหนองบัวครับ
ควายงามทางหนองบัวลำพูเฮานะครับเนาะ นะครับผมมาเบิ้งอัตลักษณ์นะครับ ผมอัตลักษณ์เด่นมีให้เห็น นะครับ ขวัญคู่นานะครับผม
วันคูนาครับ
สวยงามนะครับ ตาสวยนะครับ ผมมึงเอาครับ ผม ใบหูนาเขา อ่องคออกเผาเด่นถุงเท้าขาว นะครับ ขาดกำไลด้านหลัง นะครับผมขวัญดีนะครับนี่เบิ้งเอานะครับนี่ สองขวัญมีอาจจะตื่นกล่องแนกหน่อยนะครับผมนี่ครับเอาเบิ้งฟังนี่กันนะครับผม เดี๋ยวให้ค่อยเบิ้งสวยๆเลยนะครับ สาวน้อยตัวนี้ใบใบเฟิร์นนะครับเนาะ ใบใบเฟิร์นและใบมอนพี่
ใบเฟิร์นครับ
ใบเฟิร์นนะผมอย่าอย่าหลงกันนะใบเฟิร์นอ่าใบมอนจะได้สายเจ้าเนื้อนะผมอันนี้ก็สีลำตัวยาวสวย
ยาวครับ
นะครับผม อ่าเดี๋ยวจะตื่นผมผมก็คอยย่างครับ ปกติปล่อยกินยาเนาะพี่เนาะ
ไปกินยาครับ
บ่ค่อยได้จับปล่อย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 เขาเลยครับพี่ปล่อยเขาอ่าผมปล่อยกินยาเลยอ่าเดี๋ยวผมจะได้หมุนให้พี่น้องเบิ้งรอบๆกันนะครับผมสวยงามนะครับนี่น้องใบเฟิร์นเฮานะครับ สูงร้อยสามสิบ นะครับใกล้จะพอมาสมมือกันนะครับเนื้อหนังสีชมพู อันนี้สิเปิดราคาเลยพี่
เปิดราคาหกสิบครับหกหมื่นครับ
หกหมื่นนะพี่เนาะ
ครับ
สำหรับน้องใบเฟิร์นสวยๆนะผม
ครับต่อรองกันได้
นะครับเบิ้ง หน้าเขาอัตลักษณ์โครงสร้าง นะครับก็สามารถไปพัฒนากันได้นะครับผมสวยงามนะครับนี่ไม่มีตำหนิอย่างนะพี่เนาะ
บ่มีตำหนิ
ประกันตำหนิไว้ให้นะครับผม หกหมื่นต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้
ครับ
นะครับผมเอาบอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงครับผม
ศูนย์แปดสี่
ครับ
สองหกห้า
ครับ
หนึ่งหกแปดเจ็ด
ของพี่อุ๊นะครับผม
ครับ
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับเปิดตัวที่สองไว้
ครับ
หกหมื่นบาทกะต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้ สวยๆนะครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจควายแม่สาวไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับโทรมาต่อรองพูดคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวสิไปเบิ้งควายหนุ่มอนาคตพ่อพันธุ์กันต่อ นะครับผมเอานะครับผมมาเบิ้งนะครับผมควายหนุ่มนะครับผมรอๆนะครับมีซื้อป่ะครับนี่
ลมหนาวครับเจ้าลมหนาว
เจ้าลมหนาวนะครับลมหนาวเมืองเลยนะครับผมอายุหลายไหมแล้วพี่
อายุหนึ่งปีเจ็ดเดือน
หนึ่งปีเจ็ดเดือนนะครับสูงหลายไหมครับนี่
สูงร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบแล้วนะครับผมหนึ่งปีเจ็ดเดือนนะครับสูงร้อยสี่สิบแล้วนะครับหน้าตาล่อนี่เพิ่นเป็นเล่ากอมากเลยครับนี่
แล้วก็เขาว่ามาทางหลานของอ่าใบยก
ก็คือเป็นพ่อเนี่ยเป็นหลานของมายกนะครับเนาะ
ครับ
ส่วนแม่พันธุ์ของเฮาเนี่ยก็อยู่ในคอกนี่
แม่พันธุ์อยู่ในคอกครับ
แม่พันธุ์นี่สูง
แม่พันธุ์สูงร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสามอยู่ในคอกมาเบิ่งกันได้เนาะมาเบิ่งแม่พันธุ์กันได้ นะครับเอามาเบิ่งอัตลักษณ์ของอ่าลมหนาวกันนะครับลมหนาวเมืองเลยนะครับอายุปีเจ็ดเดือนนี่ครับเบื้องหน้าเขา อัตลักษณ์เด่นชัดเจนสามอ่องผูกโบสวยงามนะครับแข้งขาใหญ่ นะครับเนื้อหนังนี่เป็นสีชมพูเลยนะพี่น้องครับเครื่องแข้งขาเป็นสีชมพูเลยสวยงามนะครับผมอาจจะผมจะค่อยเบื้องกันนะครับ นะครับเบื้องเอานะครับนี่มีขวัญใต้ตา อัตลักษณ์นี่เขานี่ใหญ่เนาะ
ครับเขาใหญ่เขาเปิด
นะครับเขาใหญ่ นะครับผมนี่อ่องข้อนี่สามเซนแตกโบชัดเจนนะครับผมสวยงาม
ครับ ครับ
นี่ฮะมาเบิ้งขวนกันนะครับเบิ้งคอคอใหญ่หนูข้อนี่นี่เพิ่งเป็นควายน้อยอยู่ครับแต่ว่าก็เห็นเขาก็เห็นการพัฒนาโครงสร้างกะสิพัฒนามาดีเนาะพี่เนาะ นะครับผมเบิ้งเอานะครับสีสูงไปนานอยู่ครับนี่เบิ้งเอาสวยงามยืนสง่าเรียกว่ามองหา ควายหนุ่มไปยืนคุ้มฝูงไปเป็นพ่อพันธุ์ นี่ครับเจ้าลมหนาวเมืองเลยนะครับเบิ้งขวนเอา นะครับสองขวนเบิ้งท้ายนะครับยืนสง่าสวยงาม นะครับผมอันทะกกหางพุ่มหางกัน นะครับผมเชื่องนะครับนี่สวยงาม สำหรับเจ้าลมหนาวเฮานี่ครับเบิ้งเอาไอ้เจ้าลมหนาวนี่สิเปิดราคาได้ครับนี่
เป็นราคาเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นกะต่อกันอีกนะพี่เนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
ต่อกันได้อีกสำหรับราคานี่
ครับ
นะผมผู้ใดที่ว่ามองหาควายหนุ่มน้อยแล้วรอนะครับสูงร้อยสี่สิบแล้ว นะครับผมไป ยืนคุ้มฝูงไปพัฒนาสายพันธุ์กัน กะโทรมาต่อรองพูดคุยกับพี่อูได้เลยนะครับผมอ่าเปิดไว้ที่เจ็ด เจ็ดหมื่นเนาะ
เจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่นบาทกะต่อรองราคากันได้ นะครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้งแม่พันธุ์ใหญ่กันประจำคอกนะครับที่ว่าสูงร้อยห้าสิบสามกัน นะครับคอยสิมาทวนให้พี่น้องเบิ้งว่าพี่เพิ่นเปิดเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับพี่น้องครับผมพาพี่น้องมาเบิ้งนะครับควายแม่พันธุ์ประจำคอกของพี่อูนะครับผมอ่าโชคสมคิดฟาร์มนะครับแม่พันธุ์ที่ว่าสูงเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามเลยนะครับผม ไอ้ลูกชายของใครครับเนี่ย
ลูกใช้เงินอุทัยครับ
ลูกชายเงินอุทัย นะครับผมโอ้สวยๆลูกชายนะครับรอๆเลยนะครับในท้องนี่ผสมไปครับนี่
ให้ท้องผสมกล้วยน้องบัวได้สามเดือนนะครับ
กล้วยน้องบัวนะครับผมโอ้นี่ครับเพิ่นมีควายงามใหญ่ๆนะครับอยู่ในคอกนะครับไอ้เพิ่นเป็นเล้าก่อมากเลยครับแม่
แล้วก็พ่อเป็นสายดาวซีพี
ดาวซีพี
แม่ สายเพิ่มโชค
อืมก็ได้มาเป็นแม่
แม่เพิ่มทรัพย์
เพิ่มเพิ่มทรัพย์นะครับเนาะเอาเขามาในฟาร์มกับเพิ่มทรัพย์ขึ้นมาเรื่อย
ครับ
นะครับผมอันนี้ครับผมมึงได้อัตลักษณ์ควายงามควายไทยเขาทุกอย่างนะครับเขาคันสอนใหญ่
ครับ
นี่ครับผมขวน
หางเขา
คู่หนาตาแต้มใหญ่ๆแก้มจำอ่องคอ อกบักเผานะพี่น้องครับนี่ควายงามนะครับประจำคอกนะครับผม เบิ้งเอานะครับนี่โครงสร้างใหญ่ นะครับผมเพิ่งได้ยักเดือนแล้วครับทอง
ท้องได้สามเดือน
สามเดือนแล้วนะครับของกล้วยน้องบัวเขานะครับเนาะ
ผ่านรอบเรียบร้อย
ผ่านรอบเรียบร้อยแล้วผม
แล้ว
คันเพิ่นทองแก่ก็สิเป็นโตอีกตัวหนึ่งเลยนะครับนี่
อีกตัวนึง
ใหญ่เลยครับเพราะว่าลูก
ว่าตอนนี้เลี้ยงลูก
ลูกก็ดูดนมจริงนะครับเนาะเบิ้งเอานะครับนี่การส่งลูกส่งหยังกัน นะครับผู้ใดที่ว่าอยากมาเบิ้งควายใหญ่กับเขามาเนี่ยอันนี้ก็ยังบ่ว่าราคาดอกนะครับเนาะ
ยังมาว่านะครับ
บ่ว่าราคาดอกผมเพราะว่ายังอยากเบิ้งลูกกล้วยบ่ครับหรือว่าไง
ครับจะเบิ่งลูกกล้วย
อยากเบิ้งลูกกล้วยเบิ้งการอ่าพัฒนาควายเฮานะครับเนาะว่า
ครับ
แม่สายนี่แล้วเอาห่อพ่อแบบนี้มาใส่มันสิออกมาแบบใด
ครับ
เอาปล่อยไปเลยครับผมนี่ครับผมอันนี้ลูกเงินอุทัย
ลูกเงินอุทัยครับ
อืมแข้งขาไงครับพี่น้องเอามานี่มีอยู่สามตัวที่มาเปิดนะครับผมอ่า ใบเฟิร์นกับใบมอน
ครับ
นะครับมีหกหมื่นหากับหกหมื่นนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็
เจ้าน้ำหนาว
เจ้าลมหนาวนะครับเจ็ดหมื่นต่อกันได้ทุกตัวนะพี่เนาะ
ครับ
เอาบอกเบอร์พี่น้องพี่น้องรอบนึงครับพี่
ศูนย์แปดสี่
ครับผม
สองหกห้า
ครับ
หนึ่งหกแปดเจ็ดครับ
ของพี่อุนะครับผมโชคสมคิดฟาร์ม
พี่อูครับ ครับ ครับ
นะครับบ้าน
บ้านหนองปัดฟาน
ครับ
ตำตำบลหนองยะป้องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ตำบล ครับผมมานี่พาพี่น้องมาเบิ่งควายงามนะครับราคาดีๆนะผมอยู่ เมืองลมหนาวนะครับจังหวัดเลยนะครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองพูดคุยกับพี่เพิ่นได้เลย นะครับผมอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันนะครับผมขันมีควายงามราคาดีกสิพาพี่น้องเบิ่งมาเราชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องชาพาเที่ยวไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ